สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน กระผมนายวีรยุทธ์กระจ่างศรี โฆษกประจำคณะกรรมการงานประกวดหนังสั้นพันทิปครั้งที่1ต้องขอรบกวนใช้เวลาช่วงดังกล่าว ที่ท่านกำลังชมละครอยู่นั้นทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ทราบร่วมกัน เนื่องด้วยปัจจุบันมีควันไฟคุกรุ่นทั่วกรุงเทพ จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองกระจายเป็น แห่งๆบวกกับมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง จึงทำให้เรือที่เลื่อนมานั้น ล่มปากอ่าว เราจึงที่จะต้องแถลงการฉบับนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้รับทราบทั่วกัน
ครับผม นี่เป็นการแถลงการอย่างเป็นทางการครั้งที่หนึ่ง สวัสดีครับกับผมนาย woratep tummaros ประธานยังฟิล์ม กับผมขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ในความสงบ จากการประชุมของพวกเราคปภหรือคณะทีมงานประกวดหนังสั้นพันทิปครั้งที่หนึ่ง จากกำหนดเดิมที่เรากระชับเวลา จาก 31 พฤษภาคม เราขอผ่อนปลนเวลาเป็นวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2553 จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องร่วมชาติทั้งหลาย ที่ยังเป็นเยาวชน และพวกที่พยายามจะเป็นเยาวชน ร่วมส่งผลงานหนังสั้นในระยะเวลา 3-5 นาที ชิงรางวัลไปเกาหลี 5 ทีม 5 ที่นั่ง และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.pantipshortfilm.com
Ladies and gentlemen, this is Napat Sangsinga, the Vice President of Young Filmmaker of Thailand. From the Violent Situation of Thailand, the Committee of Pantip Young Filmmaker Short Film Contest have to discuss together again. And we summarize that we will change the deadline of short film application from the May 31st, 2010. We have to change the deadline to June 30, 2010. And the important rules of this contest is that the length of short film has to be longer than 3 minutes and the maximum is no longer than 5 minutes. The good news is we have the big prize for you. The winner of this contest will get a flight to sightseeing in Korea.
ว้าว
And lots of prize will waiting for you too. So we hope that you will join with us and you can see more detail in www.pantipshortfilm.com and have a good day. We hope that you will join with together. Okay, so have a good day. Thank you.
ขอบคุณครับ คุณครับ คุณลืมรูดซิปกางเกงครับ
ฮัลโหลครับ
อ๋อ
ครับ